อันนี้นะครับเราได้ โจ๊กจากรามคำแหง 21 นะครับ โจ๊กนี้ขายอยู่ที่ปากซอยรามคำแหง 21 นะครับนี่ นะครับ จะขายช่วงประมาณตั้งแต่รอบดึกอะครับตั้งแต่ 3-4 ทุ่มยันเช้ามืดเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาอุ่นเพราะว่าตอนนี้ตอนเที่ยงแล้วนะครับ เราเอาใส่ หม้อมาอุ่น เห็นไหมดูความข้นของโจ๊กนะครับนี่ซื้อมาตั้งแต่เช้าแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน อุ่นโจ๊กนะครับก่อน นี่ดูนะครับโจ๊กหมูนะครับไม่มีเครื่องใน นะครับดูหมูกี่ชิ้นนะครับ2 4เยอะนะครับ โจ๊กนี้ราคาไม่แพง บอกเลยคนแถวนั้นรู้จักนะครับปากซอย21รามคำแหง21ครับผม ขายเฉพาะกลางคืนยันเช้ามืดครับตั้งแต่ 3 ถึง 4 ทุ่ม นะครับ ชาวพี่ๆแท็กซี่ทั้งหลายจะรู้จักเป็นอย่างดีครับ นะครับนี่แล้วก็เวลาอุ่นกับ ให้มัน คือเราซื้อมาตั้งแต่เช้าอ่ะเนาะเราก็มาอุ่นนิดนึงนะครับเดี๋ยวมาชิมให้ดู ทีเด็ดเขาบอกว่าอยู่ที่ไข่ลวกครับ แล้วก็ข้าวเนี่ย ข้นนะครับ ดูดิ ซื้อมาตั้งแต่เช้าอ่ะจนตอนนี้เห็นปะ ยังข้นอยู่เลยอ่ะสุดยอดปะ ไม่มี Delivery เนาะร้านนี้เราต้องไปซื้อด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็ราคาไม่แพง อย่าอุ่นไฟแรงมาก อุ่นพออุ่นๆก็พอไม่ต้อง โอเคแล้วนะนี่ประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วตักใส่จาน นะครับ ใส่ชาม เรียบร้อย ไง สุดยอดนะครับ เดี๋ยวมาดูไข่ ดูไข่ลวก ลวกแบบสุดยอดจริงดู ถ้าไม่ใส่ผักก็แล้วแต่นะครับ ผัก ใครไม่กินผักก็ไม่ต้องใส่ นะครับ ดู เดี๋ยวไปชิมกัน นะครับ โจ๊ก ชื่อร้านคือโจ๊กรามคำแหง 21 นะครับ ใน Google Map อันนี้ที่ผมอุ่นเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวเรามาชิมกัน คือข้าวยังข้นอยู่เลยอะดูดิ บางร้านเนี่ยปกติเนี่ยถ้าโจ๊กเนี่ยซื้อมาแบบ ถ้าข้ามวันแล้วอะบางทีแบบซื้อเช้ามากินเที่ยงเนี่ย มันเป็นน้ำแล้วอะ ข้าวนี้แบบข้นมากแล้วขายถูกมากจริง นะครับ ไม่มี delivery เนาะต้องไปซื้อหน้าร้านอย่างเดียว หมูก็กำลังดี นะครับ นุ่ม อร่อย กินคู่กับ ผักชีแล้ว ต้นหอมกับตัวของ ขิง เข้ากัน
ตักไข่ให้ดูดิ
เข้ากันได้ดี ดูไข่ นี่
กินอะไรกัน
กินโจ๊กเถอะครับ
รสชาติเป็นไง
จะกินอะไร อร่อยครับ
รีวิวอยู่ครับ
จริงจัง
สุดยอดเลยอะ จิ้มไข่ อันนี้ไม่ได้ใส่อะไรปรุงเพิ่มเลยนะ ไปหาซื้อกันได้ครับ โจ๊กรามคำแหง 21 ครับผม อยู่ปากซอยเลยเปิดกลางคืนครับ ตั้งแต่ 3 ทุ่มเป็นต้นไปยันตี 5ยันเช้าเลยครับ โอเค